สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ จะเป็น อี พี ที่ สามร้อยแปดสิบแปด แล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะก็มีพระเครื่องมาให้รับชมหลายรายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ หรือขอดูเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับพี่ลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะไปรับชมพระรายการที่หนึ่งกันนะคะโอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่หนึ่งนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สองนะจ๊ะโอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สองนะจ๊ะต่อไปจะเป็นรายการที่สามนะจ๊ะโอเคนะจ๊ะ สำหรับพระรายการที่สามนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่นะจ๊ะโอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สี่นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ห้านะคะโอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่ห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่หกนะคะโอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่หกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่เจ็ดนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่แปดนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะสำหรับพระรายการที่แปดนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่เก้านะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่เก้านะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสองนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสามนะจ๊ะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบสามนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสี่นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสี่นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ โอเคนะจ๊ะสำหรับพระรายการที่สิบห้านะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบแปดนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเก้านะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเก้านะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสองนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสามนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบแปดนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสามนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบสองนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบสามนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบสามนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบเจ็ดนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบแปดนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบเก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบเก้านะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ห้าสิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ห้าสิบนะคะ โอเคนะคะ ก็รับชมพระทุกรายการแล้วนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ สำหรับพี่ลูกค้าที่ ไม่สะดวกโอนนะคะ แต่สำหรับ ลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องมาชมพระเครื่อง พระเหมาด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ พี่ๆที่รับชมช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะจ๊ะ